ค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆ วันนี้กลับมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะ EP นี้เป็น EP ที่47 แล้ว หวังว่าไม่จำผิดพลาดแล้วค่ะ นะคะพี่หาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ มาชมกับชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะ ชิ้นแรกเป็นถุงค่ะพี่ ย่ามเงินย่ามทองนะ หลวงปู่ศิลาพี่ สวยๆแบบนี้นะ ไม่ค่อยได้เห็นนะคะพี่ขานี่700 บาทเท่านั้นจ้า700 บาทนะพี่700 บาทสำหรับย่ามเงินย่ามทองนะคะพี่ขาต่อไปนะคะพี่มาชมพระ บูชาค่ะพี่ขาพระบูชาลพบุรีค่ะสามขานะคะพี่สามขานี่ เดี๋ยวพี่ให้พี่ดูนะหน้าตักนะคะ เดี๋ยววัดให้เห็นไปเลยเนาะพี่เนาะได้ไม่ได้เป็นการเสียเวลาอ่ะพี่ขาเมื่อวานน่ะมีพี่คนนึงคอมเมนต์นัดมาว่าวัดพระต้องวัดตรงๆ ใช่ค่ะนัดก็อยากจะวัดให้ตรงๆละพี่ แต่บางทีพระมีน้ำหนักอะพี่เอ้ย ก็ยกไม่ไหวเลยพี่นี่ พี่ดูนะหน้าตักพระนะคะอยู่ที่5 ถึง 6 นิ้วโดยประมาณนะ นี่พี่เห็นไหมคะเห็นแล้วเนาะเนี่ยค่ะ แบบนี้เนาะถ้านัดยกขึ้นมาใช่ไหมคะยกให้พี่ ก็ไม่มี มือวัดอะพี่นี่นะคะพี่นี่พี่ชมนะ6นิ้วนะคะพี่นี่เดี๋ยวจะยกฐานด้านบนให้ชมนะคะพี่ขานี่ ยกข้างบนนะจากเศียรพระลงมานะคะพี่จากเศียรเลยนะขอโทษนะคะพี่ขานี่เราคนรักพระเนาะนี่ ประมาณ 11 นิ้วค่ะพี่ประมาณ 11 นะถ้าพี่ท่านใดชมชอบนะขอภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ขา อ่ะเดี๋ยวมาชมตรงนี้ก่อน มาชมนี้ก่อนเลยพี่มาชมนี่เลยหน้าก่อนทางหน้านะข้างหน้าประมาณนี้ค่ะพี่ขานี่ค่ะเดี๋ยวดูชมนะคะด้านข้างค่ะมี3ขานะคะพี่ลพบุรีองค์นี้มี3ขาค่ะนะคะพี่ขานี่นะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ใต้ฐานองค์พระค่ะพี่ใต้ฐานองค์พระจะเป็นเนื้อดินไทยแบบนี้ค่ะพี่เดิมๆเลยเดิมๆนะคะพี่พระได้มาเดิมๆเลยค่ะ เขาเรียกพระอะไรนัดไม่ทราบเลยค่ะแต่เป็นศิลปะทางลพบุรีอะค่ะพี่ขา เนาะ1,800ค่ะ1,800เท่านั้นนะคะพี่1,800หน้าตัก 5-6 นิ้วนะคะพี่สูง12นิ้วค่ะพี่ค่ะ12นิ้วโดยประมาณเนาะตามที่นัดวัดให้แต่ถ้าเกิดพี่ท่านใดชมชอบแล้วขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้ค่ะพี่ add ไลน์นะคะพี่ 0626172609 นะคะไม่ก็ inbox ก็ได้ค่ะง่ายกว่าพี่ท่านใดเล่น Facebook เนาะแต่สำหรับพี่ที่ดูผ่าน YouTube คือไม่มีทั้งไลน์ไม่มีทาง Facebook นะคะพี่นัดก็จะอธิบายให้ฟังอย่างชัดเจนนะว่าเป็น EP ไหน ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงความสูงยังไงนะคะพี่และพี่ไปเปิดชมย้อนหลังใน YouTube ได้นะคะพี่ขาเพื่อความชัดเจนของพี่เนาะสะดวกใจทั้งสองฝ่ายนะคะพี่ได้ไม่มีปัญหานะพี่คะ ค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นหุ่นพยนต์ค่ะหุ่นพยนต์อาจารย์ลอยนะคะพี่ถือศาสตราวุธค่ะนี่ถือศาสตราวุธนะคะพี่พร้อมรบค่ะพร้อมรบกับเศรษฐกิจแบบนี้เราต้องพร้อมรบนะคะพี่ขานี่อย่างเงี้ยถือศาสตราวุธอย่างนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะวัดให้ดูยืนบนแท่น2ชั้นนะคะพี่ชั้นแรกนะ ชั้นแรกนะคะพี่อยู่ที่6นิ้วครึ่งค่ะแท่นแรกนะ6นิ้วครึ่งค่ะแท่นที่2ขยับมานะคะพี่แท่นแรกนะอยู่ที่6นิ้วครึ่งนี่ค่ะอย่างนี้ค่ะพี่แท่นนะแท่นที่2ขยับมาอยู่ที่ แท่นที่2นะคะพี่4นิ้วค่ะ4นิ้วนะความสูงนะคะพี่ความสูงนะแม่ค้าวัดให้เลย ความสูงนะ ปึ๊บหนึ่งความสูงอยู่ที่12 11นิ้วค่ะพี่11นิ้วจะหลดแท่นที่1นะคะพี่11นิ้วนะคะพี่ค่ะโดยประมาณก็ประมาณ 11-12 นิ้วแล้วค่ะพี่นี่เป็นกางเกงแดงเก่าๆแบบนี้ค่ะถือศาสตราวุธนะคะพี่พร้อมรบเนาะสำหรับหุ่นพยนต์นะพี่ค่ะ EP ที่47นะคะพี่ 1,300 บาทค่ะค่าจัดส่ง100บาทนะคะพี่นี่พี่ชมพี่ชอบนะทักสอบถามแม่ค้าได้เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ไม่ควรพลาดนะ 1,300 ค่ะ EP ที่47นะคะพี่ค่าจัดส่งที่100บาทค่ะทางร้านจะแพ็คอย่างดีนะคะถือศาสตราวุธค่ะเตรียมสู้รบกับเศรษฐกิจตอนนี้นะคะพี่ขาค่ะต่อไปนะ เป็นพระเครื่องค่ะพี่เป็นพระเครื่องนะต่อไปเป็นพระเครื่องเดี๋ยวขอแม่ค้าตั้งก่อนนะฉายก็ได้สวยๆจ้ะพี่นี่ต่อไปนะคะพี่ขาเป็นพระเครื่องค่ะยกชุดนะคะพี่ยกชุดของหลวง ปู่โต๊ะค่ะพี่หลวงปู่โต๊ะนะเป็นพระกล่องยกชุดค่ะพี่ขายกชุดหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่มีทั้งหมดเลยใน1ชุดนะจะมีทั้ง สังกระจายค่ะพี่ขาสังกระจายหลวงปู่โต๊ะนะแป๊บหนึ่งนะคะพี่ นี่ค่ะแม่ค้าให้ชมใกล้ๆนะสังกระจายหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่สังกระจายด้านหลังข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังนะคะพี่นี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะสังกระจายนะคะมีโค้ดนะคะสังกระจายหลวงปู่โต๊ะค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นชัยวัฒน์ค่ะชัยวัฒน์ใน1ชุดนะคะพี่จะมี3องค์ด้วยกันค่ะนี่เป็นชัยวัฒน์นะคะหลวงปู่โต๊ะเช่นกันค่ะพี่ท่านใดนะชมชอบขอเพิ่มเติมได้ใน LINE ก็ได้ inbox ก็ได้ค่ะพี่ขานี่หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่เป็นชัยวัฒน์ค่ะพี่ขามีโค้ดนะนี่มีโค้ดอย่างนี้ค่ะนี่มีโค้ดแบบนี้ต่อไปนะคะพี่เป็นล้อแม็กค่ะล้อแม็กเนาะล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขาด้านหน้านะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ด้านหลังค่ะ นะคะพี่นี่ค่ะล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะนะคะค่ะพี่ขา1ชุดนะ1ชุดจะมี3ชิ้นด้วยกันค่ะ3ชิ้นด้วยกันนะคะพี่ ปี22นะคะพี่ปี22ค่ะพี่ชมพี่ชอบนะกล่องกำมะหยี่สีเหลืองแบบนี้ค่ะ1ชุดจะมี3ชิ้นนะคะถือว่าคุ้มมากค่ะพี่ค่ะ700บาทค่ะ700บาทพี่ชมพี่ชอบนะพี่ดูได้เลยค่ะนี่ค่ะข้างหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ค่ะนี่700บาทสำหรับชิ้นแรกนะคะพี่ต่อไปนะคะพี่เดี๋ยวขอให้ชมพระพุทธชินราชหน่อยค่ะพี่พระพุทธชินราชนะพระมีใบมาแบบนี้ค่ะพี่นี่มีใบมาแบบนี้เป็นอินโดจีนนะคะพี่ขอโทษทีนะคะไฟมันสะท้อน ค่ะพี่ค่ะนี่เป็นอินโดจีนนะคะพี่อินโดจีนนะ ขอโทษค่ะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะพี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดู สะท้อนมากเลย ค่ะนี่ค่ะ เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะพี่ขานี่อย่างนี้ค่ะพี่นี่มีใบมาแบบนี้เลยค่ะพี่มีใบมาแบบนี้นะคะ15ตุลา55ค่ะ พี่ขาดู ไฟมันสะท้อนแป๊บนึงนะคะพี่รอแป๊บนึงนะ ค่ะต่อกันเลยค่ะนี่ค่ะพี่พุทธชินราชอินโดจีนนะคะพี่อินโดจีนนะพี่ชมพี่ชอบนะพี่ทักสอบถามแม่ค้าได้เลยนี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขาด้านข้างด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ขาด้านหลังค่ะใต้ฐานองค์พระนะคะพี่จะเป็นแบบนี้นะความเก่านะพี่จะเก่าแบบนี้เลยค่ะเก่าแบบนี้สีแบบนี้ตามแบบนี้เลยค่ะพี่พระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะพี่พร้อมใบแบบนี้นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวให้พี่ดูใกล้ๆนะพร้อมบัตรแบบนี้ค่ะพี่ขาพี่ท่านใดชมชอบแล้วขอภาพเพิ่มเติมแม่ค้ามานะคะพี่ขา ค่ะสำหรับพระพุทธชินราชอินโดจีนนะ ค่ะพี่ พระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะพี่ขา แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะพี่ต่อเลยนะคะพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่พร้อมชุดแบบนี้นะคะ900บาทค่ะ900บาทพี่จำ EP ให้นัดหน่อยนะคะ EP ที่47นะคะพี่900บาทค่ะนี่ค่ะแบบนี้เลยค่ะพี่ขาแบบนี้นะคะพี่จ้าแบบนี้เลยจ้ะต่อไปนะคะพี่ขามาชมพระโปรโมชั่นของเราค่ะพระโปรโมชั่นเรายังมีอยู่นะคะพี่ไม่ชัดยังไงขอภาพเพิ่มเติมมาได้จ้ะพี่จ๋า มาชมพระโปรโมชั่นก่อนค่ะพี่เพื่อไม่ให้การเสียเวลาองค์ละ300นะคะพี่ค่ะ2องค์500ระบบโอนตังนะคะพี่4องค์1,000ระบบโอนตังนะเก็บเงินบวกเพิ่มเก็บเงินปลายทางนะคะรบกวนบวกเพิ่ม50บาทเท่านั้นค่ะนี่ค่ะพี่ชมหลวงพ่อแดงก่อนค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่นี่เขาเรียกอะไรอ่ะพี่สมเด็จเหรอสมเด็จหลวงพ่อแดงเหรอคะพี่นี่300เท่านั้นค่ะพี่ค่ะ300นะเดี๋ยวแม่ค้าจะไปไวๆหน่อยนะคะเสียเวลาจัดไฟอยู่พี่ขอโทษทีค่ะพอดีไม่ได้มาไลฟ์2วันค่ะพี่คะนี่ค่ะพี่ขา300ค่ะ300เท่านั้นนะคะพี่สำหรับหลวงพ่อแดงนะต่อไปนะคะพี่มาชมนี่ค่ะ ขี่ไก่ค่ะนี่ขี่ไก่นะขุนแผนขี่ไก่ค่ะหลวงพ่อกวยลงทองสวยงามแบบนี้เลยพี่ท่านใดชมชอบนะขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลยจ้าสำหรับร้านนัดนะขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะพี่ขานี่ค่ะสวยๆแบบนี้นะคะเลี่ยมมาเรียบร้อยค่ะ300เท่านั้นต่อไปเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่ขานี่ วันนี้ยังไม่ว่างนะไม่ได้ส่องกล้องให้ดูค่ะพี่ขาขอโทษทีนะนี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะพี่300บาทเช่นกันค่ะ300บาทเช่นกันนะคะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตาค่ะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะองค์นี้นะเอารถสุดๆนะพี่นะพี่ท่านใดชอบอย่าได้พลาดเลยองค์นี้นะ EP ที่47นะ300บาทเท่านั้นค่ะพี่สำหรับปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะเก่าๆแบบนี้นะคะพี่300บาทเท่านั้นจ้านี่ขอให้พี่นะกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเวลาแม่ค้าทำคลิปนะจะไปแจ้งเตือนเครื่องพี่เลยจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเลี่ยมมาแบบนี้เลยจ้าพี่จ๋าเลี่ยมมาแบบนี้เลยจ้านี่จ้าพี่จ๋า สวยๆแบบนี้นะจ๊ะ300 บาทเท่านั้นจ้าขึ้นคอได้เลยนะคะพี่300 บาทเท่านั้นค่ะต่อไปค่ะมาชมขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะองค์นี้เด็ดสุดๆเลยสวยมากนะคะพี่ท่านใดยังไม่ได้เลือกชมขุนแผนนะแนะนำองค์นี้เลยจ้าหลวงปู่ทิมนะเดี๋ยวได้ดูด้านหลังนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้จ้าข้างหลังนะจ๊ะข้างหลังแบบนี้ค่ะมีตะกรุดพร้อมขุนแผนอีก2องค์นะคะพี่ขานี่หลวงปู่ทิมนะคะพี่นี่ถือว่าคุ้มมากเลยสำหรับ EP นี้นะ300 บาทเท่านั้นค่ะ300 บาทเท่านั้นค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นขุนแผนหน้านาคค่ะยังเหลืออีก1องค์ค่ะแม่ค้าเพิ่งเจอเมื่อเช้านี้เองค่ะกลับมาจากต่างจังหวัดนะคะก็เจอเลยหน้านาคนะคะพี่ขา300 บาทจ้า300 บาทสำหรับพี่ท่านใดนะคะขอภาพเพิ่มเติมไว้นะคะเดี๋ยวรอแม่ค้าไลฟ์เสร็จนะจะถ่ายให้นะคะพี่ต้องขออภัยด้วยนะเพราะ2วันไม่ได้มาไลฟ์ค่ะพี่ขาต่อไปนะคะพี่ยังเป็นขุนแผนอยู่นะคะพี่ขาขุนแผนเนื้อผงพายกุมารสีเขียวแบบนี้ค่ะพี่ขานี่สวยนะคะพี่ข้างหลังมีตะกรุด2ดอกเช่นกันค่ะพี่ท่านใดนะคะชอบขุนแผนนะรับได้เลยค่ะนะคะพี่ค่ะพี่ขา300 บาทเช่นกันค่ะ300 บาทนะคะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นใบเสมาค่ะใบเสมาพระพุทธชินราชเนื้อชินนะคะพี่นี่องค์นี้นะเป็นพิมพ์ฐานสูงให้พี่ชมใกล้ๆนะเป็นพิมพ์ฐานสูงนะคะพี่แต่เนื้อหาสวยงามมากค่ะเนื้อชินนะคะพี่300 บาทเท่านั้นค่ะสายพักกุนะไม่ควรพลาดเลยค่ะพี่ขาต่อไปนะคะพี่เป็นยักษ์วัดละมุดค่ะองค์นี้นะยักษ์วัดละมุดเนื้อโลหะนะคะพี่เปิดมาแบบนี้เลยค่ะนี่เผื่อพี่ท่านใดชอบนะยักษ์วัดละมุดนะคะพี่ขานี่300 บาทเช่นกันค่ะเป็นเนื้อตะกั่วเนาะเนื้อตะกั่วค่ะพี่ขานี่ค่ะโลหะค่ะต่อไปนะคะเป็นขุนแผนเช่นกันค่ะขุนแผนนะคะพี่ยังเป็นขุนแผนอยู่เนาะ <coughs> ขุนแผนพิมพ์เล็กค่ะออกไล่วาลีรุ่นแรกนะคะพี่ขานี่ออกไล่วาลีรุ่นแรกนะ300 บาทค่ะข้างหลังเป็นตะกรุดคู่นะคะพี่ตะกรุดคู่แบบนี้300 บาทจ้าพี่จ๋า300 บาทเท่านั้นต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเพชรนะจ๊ะพี่หลวงพ่อเพชรจ้า EP นี้นะลดสุดๆไปเลยจ้า300 บาทนะ300 บาทเท่านั้นค่ะนี่ไม่ใช่หลวงพ่อเพชรพี่ขอโทษทีหลวงพ่อบ้านแหลมขอโทษทีค่ะพี่ขาหลวงพ่อบ้านแหลมแม่ค้าก็รีบเหลือเกินค่ะนี่ค่ะสำหรับลูกค้าที่โทรมานะแม่ค้ายังไม่รับสายเลยขอโทษนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะพี่กำลังไลฟ์อยู่จ้ะนี่นะจ๊ะอุดก้นแบบนี้จ้ะนี่นะจ๊ะ300 บาทจ้า300 บาทสำหรับหลวงพ่อบ้านแหลมนะจ๊ะพี่จ๋า300 บาทต่อไปนะคะเป็นระฆังหลังค้อนค่ะพี่ระฆังหลังค้อนนะคะพี่ขานี่ระฆังหลังค้อนนี่ระฆังหลังค้อนนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ด้านข้างนะคะนี่ด้านหลังนะคะเนื้อหาอย่างนี้ค่ะพี่ระฆังหลังค้อนนะคะพี่300 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับระฆังหลังค้อนหล่อโบราณค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินจ้าหลวงพ่อเงินนะองค์นี้ก็สวยเช่นกันไม่อยากให้พี่ๆพลาดเลยนี่พี่ชมดูนะสวยมาก แม่ค้าจะให้พี่ชมใกล้ๆนะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะแป๊บนึงนะคะพี่ หลวงพ่อเงินนะคะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอโทษทีค่ะโอเคค่ะนี่ค่ะหลวงพ่อเงินนะคะพี่ใต้ฐานนะนี่ค่ะพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่ขานี่ นี่ค่ะพี่นี่พระแบบนี้เลยนะคะหมุนให้รอบๆองค์พระเลยเนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้ค่ะพี่ขานี่สวยๆนะคะพี่ท่านใดชมชอบนะ300 บาทเท่านั้นเองค่ะพี่นี่ซื้อไปได้เลยจ้าเช่าบูชาไปได้เลย300 บาทต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญอันปาก้าค่ะเหรียญอันปาก้าหลวงพ่อกวยนะ นี่เหรียญอันปาก้าหลวงพ่อกวยมีจานเรียบร้อยเลยจ้ะพี่นี่มีจานมาเรียบร้อยด้านข้างนี่จะเป็นจานพี่เห็นไหมจานนะแม่ค้าไม่ได้ส่องให้ดูเลยเพราะรีบจ้ะพี่นี่พี่ท่านใดชมชอบนะขอภาพเพิ่มเติมแม่ค้ามาได้จ้ะอันปาก้านะคะพี่อันปาก้าค่ะปี02นะ300 บาทเช่นกันค่ะพี่300 บาทเลยจ้ะ300 บาทต่อไปนะคะพี่ พระโปรโมชั่นเนาะยังมีอยู่ค่ะหลวงปู่หมุนค่ะหลวงปู่หมุน หนุมานหลวงปู่หมุนค่ะพี่หนุมานหลวงปู่หมุนนะคะพี่นี่ หนุมานหลวงปู่หมุนนี่ค่ะ300 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าหนุมานหลวงปู่หมุนนะพี่นี่พี่ชมพี่ชอบพี่ทักแม่ค้าได้เลยหนุมานหลวงปู่หมุนจะ300 บาทจ้าพี่จ๋านี่หนุมานหลวงปู่หมุนนะจ้ะต่อไปนะคะพี่แป๊บหนึ่งนะนี่เป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่หลวงพ่อเงินลงรักมาแบบนี้จ้ะรักเดิมๆอย่างนี้จ้ะพี่300 บาทเช่นกันค่ะเลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอเลยนะคะพี่ขา300 บาทนะ EP นี้ EP ที่47นะคะช่วยแม่ค้าจำด้วยแม่ค้าจำผิดตลอดเลยพี่จ๋านี่นะคะพี่ EP ที่47นะเลี่ยมมาสภาพขึ้นคอสภาพพร้อมใช้ขึ้นคอค่ะขออภัยนะคะพูดเร็วไปหน่อยค่ะ300 บาทค่ะต่อไปนะคะพี่มาชมพระมีราคากันหน่อยเนาะเริ่มตั้งแต่500 600 700ไปถึง 1,000 บาทมาชมองค์แรกกันก่อนค่ะนี่ค่ะ เป็น เขาเรียกอะไรคะพี่97ค่ะ97นี่หลวงปู่ทวดปี97นะคะพี่ขาหลวงปู่ทวดปี97นี่จะสะท้อนไฟหน่อยนะคะขอปิดไฟสักนี่ค่ะหลวงปู่ทวดปี97นะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้นะใส่กรอบมาแบบนี้ค่ะ500 บาทค่ะสำหรับองค์นี้นะพี่ท่านใดชอบแล้วขอภาพนอกกรอบได้นะจ๊ะพี่จ๋าขอภาพนอกกรอบได้ขอโทษทีค่ะขอภาพนอกกรอบได้นะคะพี่ค่ะต่อไปนะคะเป็นพระปิดตาเอ้ยพระ สมเด็จนางพญาค่ะพี่พระนางพญาค่ะพี่พิมพ์เข่าตรงนะคะพี่ขานี่สวยนะองค์นี้สวยนะพี่ นี่500 บาทเช่นกันค่ะขอนอกกรอบได้นะคะพี่500 บาทเช่นกันค่ะ นางพญานะคะพิมพ์เข่าตรงค่ะ500 บาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นแม่ชีบุญเรือนค่ะล็อกเก็ตแม่ชีบุญเรือนนี่ค่ะเดิมๆเลยพี่ภาพนี้นะเป็นภาพท่านเดิมๆเลยเป็นล็อกเก็ตนะคะพี่ข้างหลังเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขา500 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับล็อกเก็ตแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ตั้งหิ้งตั้งพานได้นะคะพี่บูชาเนาะสวยงามค่ะต่อไปนะคะพี่ขอโทษทีค่ะเหลืออยู่องค์นึงหลงมาค่ะ300หลวงพ่อกวยค่ะเปิดหน้าค่ะศิวลีค่ะขอโทษทีนะคะพี่300ค่ะโทษทีค่ะ300นะองค์นี้นะต่อไปนะคะพี่มาชม นี่ค่ะ หนุมานค่ะหนุมานเลี่ยมเปิดอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะหลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยจ้ะ500 บาทจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้าต่อไปนะคะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะลงรักแบบนี้จ้ะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทนะพี่ท่านใดบอกแม่ค้าพูดเร็วจังเลยอยากลง EP เร็วๆค่ะพี่อยากให้พี่ได้เห็นเนาะ500 บาทจ้ะ500 บาทนะคะพี่ขอภาพเพิ่มเติมมาได้จ้าต่อไปนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อปานจ้ะหลวงพ่อปานนะนี่จ้ะหลวงพ่อปานนะพิมพ์ขี่คุดอย่างนี้ค่ะสวยๆแบบนี้นะนี่หลวงพ่อปานนะ500 บาทค่ะพี่500 บาทสำหรับ EP นี้นะ500 บาท EP ที่47ค่ะพี่ชมชอบนะทักมาคะได้เลยค่ะต่อไปเป็นลิงค่ะลิงจับหลักหลวงปู่ฝุ่นค่ะนี่ ลิงจับเข่าหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่ค่ะ600 บาทค่ะพี่นี่เครื่องรางของมงคลละค่ะพี่ขา600 บาทนะคะพี่นี่รากพุทธซ้อนค่ะพี่ขานี่ แกะจากรากพุทธซ้อนค่ะหลวงปู่ฝุ่นค่ะจับเข่าแบบนี้ค่ะพี่600 บาทใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่เดิมๆเลยนะคะพี่ขาได้มาแบบนี้เลยค่ะ600 บาทต่อไปนะคะพี่ เป็น เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ EP ที่46นะคะพี่ขอที่500 บาทค่ะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นี่มีชายจีวรมัดมาแบบนี้นะคะพี่ขานี่นะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะเก่าๆแบบนี้ค่ะ500 บาทค่ะพี่ขาต่อไปนะคะพี่ มาชมนี่ค่ะ เรียกอะไรดีงั่งตาแดงค่ะนี่งั่งตาแดงนะขนาดอยู่ในมือแม่ค้าอย่างนี้ค่ะ600 บาทค่ะพี่งั่งตาแดงนะ600 บาทนี่ใต้ฐานแบบนี้600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600 บาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นน้ำเต้าดูดซับหลวงปู่นาคค่ะน้ำเต้าดูดซับหลวงปู่นาคนะคะจะมีปิดตา1 2 3น้ำเต้าดูดซับนะคะพี่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ขาข้างในมีกิ่งนะคะพี่ข้างในมีกิ่ง600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตาค่ะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่เนื้อหาแบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะนี่ข้างๆมีรอยตะเข็บแบบนี้ค่ะพี่ขานี่600 บาทเท่านั้นนะคะพี่600 บาทสำหรับปิดตานะคะพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะ600 บาทค่ะนี่ค่ะพี่ท่านใดชมชอบแล้วขอภาพเพิ่มเติมมาได้นะคะพี่นี่600 บาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็น ปิดตาค่ะหลวงปู่หมุนค่ะนี่ค่ะเลี่ยมเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ท่านหลังเป็นแบบนี้นะ600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทสำหรับหลวงปู่หมุนนะ600 บาทจ้าพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่เป็นงาแกะค่ะงาแกะหลวงพ่อน้อยค่ะงาแกะนะคะพี่เป็นงาแกะ ละ ราหูค่ะพี่ค่ะนี่เป็นหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ ค่ะ900 บาทค่ะพี่900 บาทสำหรับงาชิ้นนี้นะคะพี่900 บาทค่ะ900 บาทต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาหลวงพ่อเดิม EP นี้ EP ที่47นะหลวงพ่อเดิมค่ะพี่หลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเรานี่แหละค่ะนี่ค่ะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะคะองค์นี้นะคะพี่ขา นี่ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งค่ะ ใต้ฐานของพระจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขานี่ค่ะนะคะ พี่นี่ให้ชมใกล้ๆนะนี่ค่ะ ขอโทษทีค่ะนี่ค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นี่หลวงพ่อเดิมนะ900 บาทนะคะ พี่สำหรับหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะ900 บาทจ้า900 บาทนะ เนื้อหาจะแตกต่างจากองค์อื่นนิดหน่อยนะคะ พี่จะมีเส้นคอ3เส้นตรงนี้นะคะ พี่ชมดูนะนี่จะมีตรงนี้3เส้นนะคะ แม่ค้าก็มีความรู้แค่นี้แหละค่ะพี่ใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ พี่ นี่ค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะค่ะ900 บาทนะคะ พี่ต่อไปนะคะเป็น หลวงพ่อเงินปี15ค่ะ นี่ค่ะ ปี15นะคะ เนื้อกระไหลทองค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างอีกข้างนะคะ นี่ค่ะ ใต้ฐานองค์พระจะดูชัดเจนมากเลยค่ะพี่ มีคำว่า15เดี๋ยวให้พี่ดูนะ ชัดเจนมากเลย นี่คำว่า15นะคะ พี่เห็นไหมนี่ พี่ส่องเห็นชัดเจนอย่างนี้เลยค่ะพี่ค่ะแม่ค้าให้ดูอีกทีนะนี่ พี่ค่ะนี่15นะคะ อย่างนี้ค่ะ ค่ะ มีกิ่งนะคะพี่15ต้องมีกิ่งนะคะ พี่องค์นี้นะมีกิ่งนะ อุดกิ่งนะคะ พี่ปี15นะค่ะ หลวงพ่อเงินปี15นะคะ 1,200 บาทค่ะพี่ขา1,200 บาท พี่ท่านใดชมชอบแล้วสแคปข้อความมาสแคปภาพพระมานะคะ สอบถามดังข้อความได้ค่ะ inbox ก็ได้ LINE ก็ได้ค่ะทำไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแนะนำให้นะค่ะสำหรับ EP นี้ EP ที่47นะคะ แม่ค้าไม่ลืมแล้วค่ะ EP ที่47นะคะพี่ขาค่ะแม่ค้าก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพิ่มเพื่อนมานะคะ พี่กดติดตามมานะคะ พี่ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ